กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าปี 2564 และกำลังจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ปี 2565 นะคะ ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวขอนำเสนอสกู๊ปพิเศษ 4 สังเวชนียสถานสถานที่สำคัญสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วโลกที่จะทำให้เราได้ระลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ หลายคนจะรู้สึกแช่มชื่น เบิกบาน และเป็นแรงบันดาลใจในการทำความดีต่อไปนะคะ เริ่มต้นเลยจะพาคุณผู้ชมไปกันที่ลุมพินีสถานค่ะ สถานที่แห่งนี้เป็นที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งต่อมาตรัสรู้เป็นพระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ ที่แห่งนี้อยู่ในอำเภอไพรวา แคว้นอูฐประเทศเนปาล ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ
ลุมพินีวันเป็นพุทธสังเวชนียสถานที่สำคัญแห่งที่หนึ่งในสี่สังเวชนียสถานของชาวพุทธ เป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ซึ่งต่อมาตรัสรู้เป็นพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ในสมัยพุทธกาลลุมพินีวันอยู่ในเขตแห่งดินแดนที่เรียกว่าชมพูทวีป ตั้งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์เมืองหลวงของพระเจ้าสุทโธทนะ และกรุงเทวทหะ เมืองหลวงของพระเจ้าชนาธิป
ทราบกันดีว่าสถานที่ลุมพินีวัน ที่เราชาวพุทธทั่วโลกเข้าใจกันว่าเป็นสถานที่บังเกิด เอกองค์ศาสดาของโลก นั่นก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่พระองค์จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ ได้ประสูติณแผ่นดินลุมพินี ระหว่างสองเมืองด้วยกันก็คือเมืองกบิลพัสดุ์และกรุงเทวทหะ ลักษณะของสิทธัตถะราชกุมาร ประสูติเนี่ย มีนัยยะก็คือความเข้าใจว่าพระองค์เดินได้7 ก้าว และใช้พระหัตถ์สองด้านก็คือฝั่งขวาและฝั่งซ้าย ในการแสดงปริศนาธรรม ที่เราเวลาไปลุมพินีเนี่ยเราเห็นว่าหรือว่าเรียกที่เราเรียกว่าองค์เบบี้บุดดา ก็คือมือขวาก็จะชี้ขึ้นข้างบน นิ้วเดียว ส่วนอีกนิ้วหนึ่ง ก็จะชี้ลงข้างล่าง นะฉะนั้นในส่วนของ การเดินได้7 ก้าวหรือว่าการชี้นิ้วขึ้นบนเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงตั้งสัจจะ อธิษฐานไว้4ข้อ นั่นก็คือพระองค์จะเป็นผู้ที่เจริญที่สุด2เป็นผู้ ประเสริฐที่สุด3เป็นผู้เจริญที่สุดและชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายทรงตั้งปณิธานที่จะเป็นพระพุทธเจ้าความหวังคำอธิษฐานของพระองค์ตั้งแต่น้อย
หลังพุทธปรินิพพาน กษัตริย์ซึ่งได้รับส่วนแบ่งแห่งพระบรมสารีริกธาตุได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ในสถูปแห่งหนึ่ง ไม่ไกลจากลุมพินีวันนัก จบจนพุทธศักราชได้ 294 ปี พระเจ้าอโศกมหาราชได้เสด็จนมัสการพุทธสังเวชนียสถานทั่วทั้งชมพูทวีป พร้อมด้วยพระโมคคัลลีบุตรติสเถระหรือพระอุปคุตได้เสด็จมานมัสการณลุมพินีวันนี้ พระองค์โปรดให้พระโมคคัลลีบุตรติสเถระนำทางและชี้จุดที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติแล้วทรงสร้างอารามพระเจดีย์และเสาศิลาจารึกไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าลุมพินีวันมีความสำคัญอย่างไร ซึ่งเสาศิลาหินทรายของพระเจ้าอโศกยังคงตั้งอยู่ณที่เดิมจนถึงปัจจุบัน
และชาวพุทธทั่วไปเนี่ยต้องไปกราบ พระพุทธเจ้าหรือสถานที่ประสูติของพระพุทธเจ้าที่ตรงนั้นแน่นอน เพราะจัดอยู่ในสังเวชนียสถาน4ตำบล ฉะนั้นลุมพินีวัน ชาวพุทธ ทุกท่านก็สมควรที่จะไป ไม่ สมควรที่จะขาดที่ใดที่หนึ่งโดยเฉพาะสถานที่ก่อกำเนิดเกิดขึ้นของ สิทธัตถะราชกุมาร
ลุมพินีวันได้รับการพัฒนาจากชาวพุทธทั่วโลกให้ลุมพินีวันเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธบนพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว่า 6,000 ไร่ เป็นพื้นที่เป็นสัดส่วนสำหรับปลูกป่าและสร้างวัดพุทธนานาชาติจากทั่วโลกกว่า 41 ประเทศ โดยโบราณสถานลุมพินีวันตั้งอยู่ทางด้านใต้ ปัจจุบันมีวัดไทยและวัดพุทธทั่วโลกไปสร้างอยู่จำนวนมากและมีขนาดใหญ่โตเพื่อรองรับพุทธศาสนิกชนที่มาสักการะแสวงบุญ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราเริ่มต้นจากสถานที่ประสูตินั่นก็คือลุมพินีสถานแล้วนะคะพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม สังเวชนียสถานแห่งที่2สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธคยาสักครู่เดียวค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้นคุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ